สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของที่ได้มาจากแมคโดนัลล์นั่นเองนะครับผม อยู่ในถุงนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้แมคโดนัลล์เขาเอาของเก่าๆมาขายนะ ก็คือของเล่นเก่าๆที่เขาเคยทำนะมาขายนั่นเองนะครับ ก็ไอสองตัวนี้ผมซื้อมาตั้งแต่นู่นแล้วนะ ตั้งแต่หลายปีแล้ว ก็ ถ้าซื้อมากับชุดเนี่ยมันจะได้ใบนี้นะครับ ใบเนี้ยแล้วก็ สติกเกอร์นะครับ ส่วนนี้ผมก็ซื้อแยกมานะครับ ในถุงก็ซื้อแยกมาไม่นานนี้นะครับ งั้นเราก็มาเริ่มเอาออกจากถุงกันเลยนะครับผม อ่าครับ ก็แกะออกจากถุงมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีถุงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ที่ผมซื้อมาก็จะมีอุลตร้าแมนกิงกะนะครับผม แล้วก็อุลตร้าแมนทีก้านะครับ กิงกะมันไม่มีซองแบบนี้เพราะว่ามันเหลือตัวเดียวนะครับผม นะ ส่วนทีก้ามันเหลือหลายตัวนะเลยมีซองนะครับ แล้วก็มาดู ซองของทีก้ากันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือซองของทีก้านะครับ ก็จะเป็น คำเตือนนะภาษาต่างๆนะครับผม ภาษาไทยก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือด้านหลัง หรือด้านหน้าไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ก็อุลตร้าแมนซีรีส์นะครับผม อันนี้แมคโดนัลล์นะครับ นี่ก็วิธีเล่นนะครับผม แล้วก็เขียนว่าอุลตร้าแมนทีก้านะครับ ก็ไปแกะออกจากซองพลาสติกใสกันเลยแล้วกันนะครับผม อ่าครับ ก็แกะออกจากซองเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มาดูของที่ได้มาจากอุลตร้าแมนทีก้ากันเลยนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับผมก็เป็นลำแสง เซเฟเรียมนะครับผม แต่ว่ามันเหมือนลำแสงสเปเซียมเลยนะ สวยงามนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูตัวของอุลตร้าแมนทีก้ากันเลยนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับผม ด้านข้างนะครับ ก็อีกข้างหนึ่งนะครับผม ก็ด้านหลังจะเป็นลายของอุลตร้าแมนทีก้านะครับผม อ่า ด้านบนนะ ก็อันนี้เป็นปุ่มกด นะครับ อันนี้ด้านใต้นะครับผม อ่า ก็มาดูจุดขยับกันเลยนะครับผม ก็แขนก็ขยับได้นะครับผม อ่า ขยับขึ้นลงได้นะครับ อ่า แขนข้างนี้ก็ขยับขึ้นลงได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ต้องตั้งท่านะครับของอุลตร้าแมนทีก้านะครับ อ่า ลำแสง เซเฟเรียมนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า นี่เลยนะฮะ สวยงามนะครับ แล้วก็ลองมาเล่นกันเลยนะครับผม เอาลำแสงนะ เอาด้านนี้ใส่นะครับผม ใช่ไหมนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ กดนะครับผม ได้แล้วนะครับ ก็ มาลองกดยิงกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็คือปุ่มกดนะครับไว้ยิงนั่นเองนะครับผม อ่าก็ ยิงไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงกำแพงเลยนะก็ อีกรอบหนึ่งนะครับผม นะเดี๋ยวลองเอาสัตว์ประหลาดมายืนนะครับ อ่า ก็ไม่ล้มนะครับผมมันยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ สวยงามนะครับผมใส่ไว้นะครับ อันนี้ก็เอฟเฟกต์สวยเลยนะครับผมเอฟเฟกต์สวยงามมากเลยนะชอบตรงนี้เลยนะครับผม นะครับ สวยงามนะครับผมทีก้าเนี่ยแต่ Color Timer เป็นสีม่วงเลยนะเนี่ย สีม่วงมาเลยนะครับผม Color Timer นะครับ อ่าก็มาดู กิงกะกันเลยนะครับผมอ่านี่ก็คืออุลตร้าแมนกิงกะนั่นเองนะครับเราก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ด้านข้าง อีกข้างหนึ่งนะครับผม ก็ด้านหลังก็เป็นลายของอุลตร้าแมนทีก้านั่นเองเอ้ยไม่ใช่ของอุลตร้าแมนกิงกะนั่นเองนะครับผม อ่าก็ดูรายละเอียด ชัดนะครับผมก็ สวยงามนะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็น จุดไว้หมุนนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยหมุนนะครับ เป็นรูปอยู่ข้างในนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะขยับกันก่อนนะครับผมอันนี้ก็คือแขนขยับได้นะครับอย่างนี้นะครับผม ก็ขยับขึ้นบนได้นะครับแต่เอาไว้อย่างนี้ดีกว่านะเป็นลำแสงกิงกะคอชูนะครับผม แล้วก็มาดูรูปข้างในกันเลยนะครับผม น่าจะเห็นนะครับผม อ่าครับรูปนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมนทีก้านะครับผมกำลังต่อสู้กับโกซ่าอยู่นั่นเองนะครับ อ่ารูปต่อไปกันเลยนะครับผม อ่านี้อุลตร้าแมนทีก้าลำแสงเซเพเรียมนะครับ รูปต่อมานะครับผม อ่าอันนี้อุลตร้าแมนทีก้านะครับผมกับ เอ่ออะไร กาทาโนโซอานะครับผมอ่า อุลตร้าแมนทีก้ากับกาทาโนโซอานะครับ รูปต่อมาก็เป็นท่าตั้งการ์ดของอุลตร้าแมนทีก้านะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็น อุลตร้าแมนกิงกะปะทะกับดาร์คลูคีเอลนะครับ อ่าต่อมา อุลตร้าแมนกิงกะนะครับผมรูปนี้สวยมากเลยนะครับ รู้สึกชอบรูปนี้มากเลยนะก็รูปต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอุลตร้าแมนกิงกะ กับอะไรอะแจนไนนะครับผมอุลตร้าแมนกิงกะกับแจนไนนะครับ วิธีก็เป็น ปะทะกันสาม สามทุกคนเลยนะครับผมก็เป็นอุลตร้าแมนกิงกะนะครับผมปะทะกับ เรดคิงนะครับแล้วก็ซาลากัสนะครับผม สวยงามนะครับ อ่าแล้วก็วนกลับมาเป็นทีก้าปะทะกับโกซ่าเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะก็รูปก็มีเท่านี้นะครับผม ก็สวยงามเลยนะครับอ่า อ่านะครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวอุลตร้าแมนทีก้าและอุลตร้าแมนกิงกะนะครับผมของ McDonald's นะครับ ก็ลูกเล่นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม นะน่าสะสมให้ครบจริงๆเลยนะก็ตอนนี้ก็ครบแล้วนะผมครบแล้วสี่แบบของไทยนะครับผมที่เขาเข้ามานะสี่ตัวเนี้ยนะครับผม นะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมก็ครบแล้วนะครับ จริงๆก็อยากจะให้ครบตั้งนานแล้วนะแต่ตอนนั้นซื้อไม่ทันนะครับผม ก็ ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนของไทยนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีชื่อนะผมเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนของไทยเนี่ยมันจะไม่มีชื่อนะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับผม ส่วนลูกเล่นก็เหมือนกันนะครับทั้งของไทยและของญี่ปุ่นนะครับผม อ่านะครับแต่เท่าที่ผมดูมาเนี่ย นะรูปในของอุลตร้าแมนกิงกะเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับผม แต่ก็มีรูปที่เหมือนกันอยู่บ้างนะครับ ก็ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Pit review Toy ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ติดตามอะไรต่างๆนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ